อ้าวเชิญประธานกล่าวเปิดงานครับ
Ladies and gentlemen, today Merry Christmas of family, big family. วันนี้เป็นวันดีสีมงคลของ ศาสนาคริสต์แต่เราก็ถือโอกาสที่จะ Merry Christmas กับ ครอบครัวแล้วก็กับคนที่รักคนนี้ <laughs> ขอให้อยู่กันตลอดไป ไม่มีการพรากจากกัน
อ้าวไหน คุณแม่เอาแอวันนี้ไปทำอะไรมาบ้าง
ไปเบามาก
ไหนอลิสเป็นไง โอ้โห อ้าวแม่ Merry Christmas
ฮะ
แม่พูดเลยมัน
พูดอะไรแม่ก็พูดไม่เป็น
Merry Christmas เอา Merry Christmas
Merry Christmas ขอให้
เอาขอให้
หมอต้นกับออแอกับอาลิสหลานแม่
เออ
จงมีความสุขตลอดไป
หมักโต้งแล้ว
ไอ้โต้งอ่ะไอ้โต้งอยู่กรุงเทพ
โต้งอยู่กรุงเทพ29ถึงจะมา
ลดหุ่นนะโต้งนะ
<laughs> พ่อแม่รอความหวังอยู่
พ่อแม่รอความหวังให้แกลดนะพี่ต้นเขาลดแล้ว
จะได้แมรี่กับน้องจุนะ โชคดีจ้ะ
จูอีก
จุดีโชคดีโชคดีอ่ะ พูดน้อยๆ
อาหารวันนี้มี
ไปหมดแล้ว
ของจุกจิกเยอะแยะ ฮู้ฮู้ฮู้
แม่มาใกล้ๆให้พี่ต้นถ่าย
เดี๋ยวใครจะร้องคาราโอเกะเพลงไหนแล้วถ่ายลงอีกทีเด้อ
โอ้ยอย่าขายกันแม่ลองก็บ่ได้ที่นะ
ร้องเร็ว อ้าว Be alone มีเธอคอยเป็น safe zone เหนื่อยแค่ไหนก็หายแค่มีคนหนึ่งให้ซบไหล เอาร้องต่อเร็ว
ลองคิวออกเลย
เอาเร็วร้อง
ร้องไม่ได้วะ
เงาเงา เงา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  รอท่อนฮุกอย่างเดียว รู้อย่างนี้ น่าจะรักกันมาตั้งนาน นี่แหละคืออะไรที่ฉันต้องการ ที่เธอนั้นใกล้ๆเธอรู้วันนี้ วันที่มีเธอในหัวใจ การมีใครให้เราได้รักมันดีเท่าไร รู้งี้เป็นแฟนกันตั้งนานแล้ว
สวัสดีค่ะ วันนี้คุณพ่อกับคุณแม่จะพาน้องอลิสไปจ๊วดคาเฟ่ เดี๋ยวเราพามาอีกทางที่มันแปลกใหม่ไม่เคยมาเลย
เอานายดูทางสิครับ
ดูชุด ทางเหมือนทางไป ภูฝอยลมตอนนั้นเลยเนาะ
ตอนไหนเนาะ
ตอนที่เราเพิ่งแต่งงานกันใหม่ๆ ว้าว ดูชุดคุณพ่อสิคะ ชุดคุณพ่อก็สีชมพู ชุดคุณแม่ก็สีชมพู วันนี้จะพาน้องอลิส
เดี๋ยวพักไว้แค่นี้ก่อนก็ได้จะได้กดหาทางให้ถูก เรามาถึงที่ไหนแล้วครับ
มาถึงแล้วค่ะจ๊วดคาเฟ่นะคะ
นี่คือสวนดอกไม้
เกือบ
แล้วก็ที่นั่งกิน
พาคุณพ่อเข้าป่ามาแล้ว GPS บอกให้เลี้ยว โอ้ เจอทางหินแห่ รีบกลับรถอย่างไว คุณพ่อครับเหนื่อยไหมครับ
รักคุณแม่ แล้วก็อยากเตะคุณแม่
พักคุณพ่อนะ
คุณแม่ชอบกินต้มเนื้อครับ
<laughs>
ไปสั่งต้มเนื้อที่จ๊วดคาเฟ่ไหมตัว
ไม่ วันนี้คุณแม่จะเลี้ยงคุณพ่อเองป๊าป๊าโรเดอร์ วันนี้คุณแม่จะเลี้ยงข้าวคุณพ่อนะครับ
ไปที่จวด
เราไปเดินสวนดอกไม้กัน
ไหนไปทางไหนคุณแม่
ไปทางนี้ค่ะ
โอ้ดูบรรยากาศน้ำพุ
ไม่ไหวอะไร
ยังไงต่อดีคุณแม่
แต่โทรหาช่างภาพก่อนนะครับ
งั้นเดี๋ยวโทรหาช่างภาพแล้วค่อยว่ากันอีกทีเนาะ
อือฮึ
เบื้องหลังคุณแม่ ถ่ายรูป After wedding กับน้องอลิส อลิสตอนนี้ 22 สัปดาห์ 23 สัปดาห์แล้ว คุณแม่เดินไปกับช่างภาพกำลังวางแผนถ่ายรูปอยู่ คุณพ่อเดินถือของตามหลัง โซนปิกนิกและก็ต้นส้ม <laughs> มีลูกแมวด้วย ตัวแทนมีมี่นั่นเอง ง่าย คุณแม่ถ่ายรูปเสร็จแล้ว ไหนดูหน้าคุณแม่สิ <laughs> ร้อนแดด
เดี๋ยวนะคะ
แดงกว่า ตัวละ300 บาท ขอบคุณครับ เรียบร้อยครับนี่ฮะทั้งวันมีหนึ่งคิว
ครับผม <laughs>
แต่ว่า30คนเยอะ
ครับ
คนเขาจองคิวผมเยอะมาก
น่าจะ โอ้โห ขึ้นทุกแปลงนะครับ วันนั้นน่าจะวุ่น <chuckles>
ตรงนี้น่าจะขึ้นประมาณ15 มกรา15 17 18คิดว่านะครับเพราะว่า
ช่วง 15 มกรา
เขาตัดเพื่อให้มันขึ้นใหม่17 18น่าจะขึ้น แต่ตรงนั้นก็จะขึ้นต่อ มันก็ไล่15 วันนะครับสลับกัน15 วันขึ้นขึ้นขึ้นไปเงี้ยครับ
ครับ
แต่หงอนไก่อยู่ได้นานมาก
อยู่จนค่อยๆซีด
สีเหลืองไปนะ
<chuckles> คุณแม่ใช้เวลาในการรอซุ้มอยู่ชั่วโมงหนึ่ง คุณแม่อยากได้ซุ้ม ถ้าคุณลูกได้นั่งซุ้ม อันนี
อะไรอยากดังโช้ว์
อันนี้อยากนั่งซุ้ม มีเด็กน้อยที่รอคิวก่อนเรารอไม่ไหวจะร้องไห้เดินไปน่าสงสารมากเลย
อลิสอย่าร้องไห้แบบนี้นะมันไม่จบ
อาลีถ้าไม่ได้ตามคิวเจ้าห้ามร้องไห้นะ
เราก็ต้องรู้สึกเรา
ไม่งั้นเจ้าจะได้กินไม้เรียวแทนกับข้าเลย <laughs> ไม้เรียวฟาดอาลี
อันนี้ค่ะ
อะไรถ่ายรูป
พาอลิสมากินข้าว
ไม่หน้าตาเหมือน ป้ามันตดยังไงอะ <laughs> ดูบรรยากาศในซุ้ม
อีแม่ตัวบวม อันนี้เรามาเที่ยวเที่ยวคาเฟ่
เดี๋ยวตอนมีอาหารแล้วก็จะถ่ายอีกรอบหนึ่ง อ้าว อาหารมาแล้วคุณแม่ หวัดดี เห็นมือคุณพ่อ
ว้าย
นายดู โอ้โห หมึกนึ่งมะนาว ห่อหมกมะพร้าวอ่อน ต้มยำปลาช่า
ไม่ยังไปเชื่อ
มิกเบอร์รี่ และก็สตรอเบอรี่มิลเชคกับโค้กซีโร่
แล้วก็คุณแม่อ้วน
วันไหลคุณแม่มีน้องนุ่มนิ่ม
แล้วก็คุณพ่อ
เงื้อ เงี้ยมันเห็นไหมเนี่ย <laughs> ฉากหอม
บ๊ายบาย
บายมัม